ไอ้เอกไอ้ชาติชั่วไอ้สารเลว
ว่าไงที่รัก
ใครที่รักคุณ ฝีมือคุณใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าวันนี้คุณทำฉันขายหน้าแค่ไหน
ใจเย็นๆไหนคุณลองพูดมาสิ
วันนี้ฉันไปถอยรถใหม่ให้น้องชายฉัน ต่อหน้าพ่อแม่ฉัน น้องชายฉัน และญาติพี่น้องฉัน นี่มันยังไงทำไมบัตรถึงรูดไม่ได้ คุณนายแย่งบัตรฉันใช่ไหม คุณได้ปรึกษาฉันสักคำไหม
แล้วคุณบอกผมสักคำไหม
แต่ฉันบอกอะไรคุณล่ะ
ก็เรื่องที่คุณจะซื้อรถให้น้องคุณเนี่ย เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย คุณได้ปรึกษาผมสักคำไหมล่ะ
เป็นอย่างที่แม่ฉันพูดไว้ไม่มีผิด ผู้ชายที่มันไม่กล้าทุ่มเทให้กับผู้หญิง มันก็เป็นแค่ผู้ชายกระจอกกระจอกไม่มีค่าอะไร
นี่แม่คุณพูดอีกแล้วเหรอ ผมซื้อบ้านให้น้องคุณ ซื้อรถให้น้องคุณ แล้วตอนเนี้ยน้องคุณจะเอารถคันใหม่ คุณได้ปรึกษาผมสักคำไหม แล้วมาบอกผมว่าไม่มีอะไรดี ทำไม เงินผมนี่มันเก็บจากข้างทางได้หรือไงเชอ
ก็ฉันมีแค่น้องชายคนเดียว ฉันซื้อรถให้น้องชายแค่นี้ ฉันผิดตรงไหน
คุณบอกว่าผมดีกับน้องชายคุณไม่พอ น้องชายคุณก็มีมือมีตีนอ่ะวันๆไม่ทำการทำงาน ไม่ว่าจะเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องที่พักขนาดเสื้อที่มันใส่อยู่มีอะไรบ้างที่ผมไม่ซื้อให้
อะไรนะ มันก็เป็นสิ่งที่คุณควรทำอยู่แล้วนี่
ใช่ มันเป็นสิ่งที่พี่เคยควรทำอยู่แล้วนี่
ไอพี่ผมไม่เคยเรียกเขาว่าพี่เขยเลยนะ อีกอย่างเขาก็ไม่แต่งงานพี่ด้วย
นั่นน่ะสิ ฉันยังไม่ได้แต่งงานกับคุณ คุณว่าฉันกลัวคุณเหรอ
แกก็มาได้เวลาพอดี ใช่ นี่ถ้าแกไม่พูดนะ ฉันอาจจะลืมไปแล้วว่าฉันยังไม่ได้แต่งงาน นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งงานนะ ฉันยังซื้อทั้งบ้านทั้งรถให้พวกแกขนาดเนี้ย ถ้าแต่งงานกันไปอ่ะ มันจะขนาดไหน
ทำไม นี่พี่จะหลอกฟันพี่สาวผมฟรีๆเหรอ พี่สาวของผมไม่ใช่กะหรี่นะพี่
คนอย่างมึงอ่ะใจพูดคำดีๆออกจากปากนี่ยังทำไม่ได้เลยจริงๆ
พี่ฟังผมพี่
ไอ้เอกนี่แกด่าน้องฉัน และแกตบหน้าน้องฉันอีกฉันเป็นแกจบไม่สวยแน่
เรื่องระหว่างเราคุยได้ก็คุย คุยไม่ได้ก็ไม่ต้องคุย
คุณจะเลิกใช่ไหม
เชิญนี่ผมไม่อยากจะด่าคุณนะ
นี่เอก
ใส่หัวไป ไป